อ้าวหนูวันนี้
กับ
ญาติโยมที่ กำลังชมกำลังชมอยู่ทางคลิป วันนี้ก็ จะได้คุยกับคนป่วยที่มาตั้งแต่เช้าเลยวันนี้8 โมงวันพระ ปกติวันพระนี่หลวงพ่อจะหยุดนะแต่ว่าถ้าโยมมาก็ รักษา นะ แต่โดยปกติแล้ววันพระนี่ก็จะสวดมนต์ภาวนาวันพระจะหยุดนะปกติแต่ถ้ามาก็ต้องรักษานั่นแหละนะ วันพระบางทีวันพระนี่มากกว่าวันธรรมดาอีกคนน่ะนะ คนจะเงียบอยู่ก็วันพระก็วันหวยออก <laughs> แล้วหนูชื่ออะไรบอกชื่อก่อนดิเนี่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอลิสาเปี่ยมมูลค่ะ
แล้วก็
เป็นผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกระยะที่2ค่ะหลวงพ่อ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ39ค่ะ
แล้วหมอระบุแล้วใช่ไหมว่าเป็นมะเร็ง
ใช่ค่ะ
มะเร็ง หนูบอกเบอร์โทรหน่อยได้ไหมนะเบอร์โทรหนู
เบอร์โทร 0982253809 ค่ะ
เผื่อใครจะโทรไปถาม บอกว่าหมอระบุแล้วนะว่าเป็นมะเร็ง มะเร็งขั้นที่สอง
ค่ะ
มะเร็งขั้นที่สองแล้วก็พอดีแม่บอก
ค่ะแม่ฟังวิทยุธรรมะของหลวงพ่อทุกเช้า
จะ นั่นแหละที่พยุหคีรีแถวนั้นก็ฟังกันเยอะ
จ้ะ ค่ะ
จะแล้วก็ <coughs> พอเสร็จแล้วก็คือถ้าหนูมาที่เนี่ยนะ เมื่อวันก่อนนี่ก็มาแก้บนกัน
จ้ะ
นะแก้บนกันบางทีเขาก็จะบนไข่ต้มขนมจีนน้ำยานะบนหลวงพ่อในโบสถ์นะว่าหายแล้วจะมาแก้บนอะไรเงี้ย มาแก้บนกันแทบทุกวันนะมะเร็งมดลูก ก็คือสมุนไพรเนี่ยมันเป็นทางเลือกหนูนะมันเป็นทางเลือก แต่ถ้าว่าทางตรงก็ต้องไปฉายแสงไปผ่าไปตัดไปเจาะนะ แล้วก็ โดยมากเลยนะหนูนะเท่าที่หลวงพ่อรักษามาเนี่ยก็คือถ้า รักษาตามลักษณะของแผนปัจจุบันเนี่ย จากมดลูกมันก็ลามไปที่ตับมันก็ลามไปที่ปอด แต่ถ้าสมุนไพรเท่าที่รักษามาเนี่ยก็คือถ้าหายแล้วก็คือหายปกติเลย10 ปี 20 ปีก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่ได้คีโมฉายแสงแล้วหนูเพิ่งเป็นขั้นสองอย่างนี้ง่ายๆรักษานะ
จ้ะ
ตอนนี้เลือดไหลไหม
มามันเป็นบางครั้งค่ะหลวงพ่อ
มันพรวกใช่ไหม
ใช่แต่มันเหมือนเลือดมันพังออกมาเอง
เนื้องอกใหญ่ไหมที่หมอบอก
ก็ประมาณเท่าเหรียญ10อะค่ะ
เหรียญ 10ไม่เท่าไหร่หนูง่ายๆนะเพราะฉะนั้นหนูกินยาจริงๆก็แล้วกันกินยาเก่งๆก็แล้วกันเดี๋ยวหลวงพ่อจัดให้
จ้ะ ค่ะ
จ้ะดีแล้วดีแล้วไม่ต้องไปแตะต้องอะไรกินยาให้จริงๆนะ
ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรถ้าเกิดใครโทรไปถามบอกก็เป็นยังไงหายไหมดีขึ้นไหมหนูก็ให้รายละเอียดเขาด้วยตามความเป็นจริงนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เท่าที่หลวงพ่อทำนี่ก็เผื่อที่จะอยากให้โยมที่เขาเจ็บป่วยมีทางเลือก มีทางเลือกสมุนไพรของเราก็คือเป็นทางเลือก แต่หลวงพ่อก็มี concept ว่าประโยชน์สูงประหยัดสุดทางเลือกทางรอดปลอดภัย
ค่ะ
ถ้าหากว่าไปรักษาทางโรงพยาบาลแล้ว บางทีเนี่ยเรียกว่าขายทองจำนองที่เลยนะเพราะว่าใช้เงินเยอะมาก นะบางคนหมดไปเป็น10 กว่าล้านนะแค่มะเร็งต่อมน้ำเหลืองอะไรเงี้ยนะ แต่สมุนไพรที่วัดเรานี่มะเร็งเอาเหอะทุกชนิดมาเหอะนะที่รักษามาหลวงพ่อก็ทำมาเป็น30 ปีแล้ว มีทั้งหมอเวชมีทั้งหมอเภสัชนะมาควบคุมโรงงานอะไรไปผ่านอย.เรียบร้อยหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนูก็ตั้งใจกินยานะ
ค่ะ
ให้มันหาย แล้วก็นั่นแหละตั้งใจกินยาแล้วก็ก่อนจะกลับก็บนพ่อแก่ซะนะถ้า หายแล้วก็อาจจะมาปฏิบัติธรรมให้เจ้ากรรมนายเวรนะ
ค่ะ
สัก7 วันสัก15 วันก็ได้นะทำได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
งั้นก็ ขอบใจมากลูกนะ
ค่ะ
ทำประวัติเข้าไว้จ้ะ